สวัสดีพี่ชาว VIP ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กับทีเด็ดสิงห์สนามนะครับและทีเด็ดสิงห์สนามในวันนี้นะครับจะยกบอล7คู่ในค่ำคืนนี้มาให้พี่ๆชมนะครับและผลประกอบการของเมื่อคืนนะครับพี่ๆในกลุ่ม VIP ก็ยังหวานเจี๊ยบกันทั่วหน้านะครับและตัววีในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านยังบอยเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00 ตรงนะครับคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านดินาโมเคียฟเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00เหมือนกันนะครับคู่ที่3จะเป็นทางด้านมัลโม่เปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปรากคู่นี้เตะเวลา 2:00นะครับคู่ที่4จะเป็นทางด้านมิเทแลนด์เปิดบ้านเจอกับสโลวานบาติสลาวาคู่นี้เตะเวลา 2:00นะครับและคู่ที่5จะเป็นทางด้านวิกตอเรียกิมาไลเปิดบ้านเจอกับชาลินสกี้คู่นี้เตะเวลา 5:45 นาทีนะครับคู่ที่6จะเป็นทางด้านริเวอร์เพลทเปิดบ้านเจอกับทาเลเลสคู่นี้เตะเวลา 7:30นะครับและคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นทางด้านพันเมลัสเปิดบ้านเจอกับโบตาโฟโก้คู่นี้เตะเวลา 7:30เหมือนกันนะครับและสำหรับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทีเด็ดสิงห์สนามสามารถกดเข้าบ้านเขียวนะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วพิมพ์ตามด้วย THB888 นะครับเราสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับครอบครัวเรานะครับจะมีฟุตบอลสดนะครับตัวเน้นตัว VIP ชุดโครงการนะครับทีเด็ดสิงห์สนามมีให้ทุกวันนะครับและบอลสดมีให้ทั้งวันรับประกันว่าพี่ๆนักสู้ไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับและในครอบครัวของเรานะครับจะมีกิจกรรมให้พี่ๆร่วมสนุกนะครับจะเป็นกิจกรรมประกันบินและมีการแจกเสื้อฟรีให้พี่ๆทุกคนในกลุ่มนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆไม่อยากเข้าบ้านเขียวนะครับสามารถกดเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับและก่อนจะไปรับชมรับฟังคู่แรกนะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดสิงห์สนามกันด้วยนะครับเรามาดูกันคู่แรกนะครับตัววีในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านยังบอยเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00ตรงนะครับตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกนะครับทางด้านยังบอยอยู่อันดับที่11ของตารางนะครับแข่งมา5นัดยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอไป2และแพ้3นะครับทำประตูไปได้6และเสีย13มีอยู่2คะแนนนะครับทางด้านกาลาตาซารายอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับแข่งไปได้2นัดชนะมา2นะครับทำประตูไปได้4และเสีย2มี6คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังสุดของยังบอยเอาชนะไปได้1เสมอ2และแพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านยังบอยไปเยือนพิสเตนนินดาร์นะครับก็ชนะมาในสกอร์10-0นะครับและยังบอยเสียเงินไป4จบสกอร์สูงมาทั้งหมด4นะครับสถิติ5นัดหลังสุดของกาลาตาซารายเอาชนะไปได้3และแพ้2นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านกาลาตาซารายไปเยือนคอนยาสปอร์ก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและกาลาตาซารายนะครับทำเงินไปได้1เสีย3เจ้า1จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2นะครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา2นัดหลังสุดเป็นทางด้านยังบอยเสมอไป1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านยังบอยเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายก็เสมอมาในสกอร์1-1นะครับและยังบอยเสียเงินไป1เจ้า1จบสกอร์ต่ำมา1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ยังบอยนะครับตัวแทนจากสวิตเซอร์แลนด์ครับภายใต้การทำทีมของกุนซือแพทริกลาเมนนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับพวกเขาจะขาดทางด้านฟานิเน่คอนเต้นะครับเซอร์ดี้ยันโก้นะครับและคาทิออสอิเมนลี่นะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามในวันนี้นะครับและด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางทางด้านฟิลิปอูกินิสนะครับเมชักเอเลียนะครับและเอบิบาคอนลี่นะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างชิแวกองบูลานะครับลงบูในเกมนี้นะครับและทางฝั่งของทีมเยือนนะครับที่มาจากตุรกีอย่างกาลาตาซารายนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับพวกเขาจะขาดทางด้านดาวิสันซันเชสนะครับเดอริกโครนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับขณะที่ในรายของกองหลังอย่างคานไอฮานนะครับนั้นติดโทษแบนนะครับลงช่วยทีมไม่ได้ในนัดนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังจะไม่มีกาเบรียลซาร่านะครับนักเตะคนใหม่นะครับที่ต้องไปเฝ้าภรรยาที่กำลังจะคลอดนะครับทำให้โอกาสจะตกเป็นของลูคัสเตเรล่านะครับกับเคลัมเดมีบรายนะครับคอยปั้นเกมจากแดนกลางร่วมกันนะครับในขณะที่กองหน้าตัวเป้านะครับจะใช้บริการของเมาโลอิคราดีลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนกาลาตาซารายต่อยังบอย 0.5 ราคาที่เปิดมา0.0.5 นะครับกำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา 2.5 ขีด 3 กำแพงที่ 2 เปิดมา 2.5 นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้แนวทางนะครับสำหรับตัว VIP คู่นี้หรือว่าคู่อื่นที่ทีเด็ดสิงห์หนามไม่ได้พูดถึงนะครับสามารถกดเข้าบ้านเขียวเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับและพิมพ์แอดนำหน้าและพิมพ์ตามด้วย THB888 นะครับเราเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับแล้วพี่ๆจะรู้นะครับว่าทีเด็ดสิงห์สนามจะแม่นหรือมั่วจะชัวร์หรือไม่นะครับ และคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านดินาโมเคียฟเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กคู่นี้แต่เวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกนะครับทางด้านดินาโมเคียฟอยู่อันดับที่2ของตารางนะครับแข่งมา2นัดชนะไป2นัดนะครับทำประตูไปได้5ได้เสีย2มี6คะแนนครับทางด้านเรดบูลซัลซ์บวร์กอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งไป3นัดชนะมา3นะครับทำประตูไปได้9และเสีย3มีอยู่9คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังสุดของดินาโมเคียฟเอาชนะไปได้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านดินาโมเคียฟไปเยือนคาพาดีสวิฟนะครับก็ชนะมาในสกอร์3-1นะครับและดินาโมเคียฟทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2นะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของเรดบูลซัลซ์บวร์กเอาชนะไปได้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านเรดบูลซัลซ์บวร์กไปเยือน LASK นะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0นะครับและเรดบูลซัลซ์บวร์กทำเงินไปได้3เสีย1และเจ้า1จบสกอร์สูงมา4และต่ำ1นะครับสำหรับ Head to Head ของ2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมานะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ดินาโมเคียฟนะครับยังไม่สามารถใช้งานมักซิมดายาชุกนะครับกองหลังตัวหลักนะครับกับกองกลางอย่างโวโลดิเมียเชเปเลฟนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับนอกนั้นพร้อมออกสตาร์ตตามระบบ 4-3-3 นะครับพร้อมกับวางอันแดยามาเลนโกนะครับวลาดิฟลาฟวานัทนะครับและวลาดิฟลาฟคาบาอีเยฟนะครับเป็นความหวังในการล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ ทางด้านทีมเยือนเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับเพิ่งจะปล่อยตัวลูก้าซูชิตนะครับกับสไตล์ฮินยาพับโลวิทนะครับซึ่งย้ายไปอยู่กับเรอัลโซเซดัดนะครับกับเอซีมิลานตามระดับนะครับในขณะที่แดนหน้าอย่างคาริมโกนาเต้นะครับยังมีอาการบาดเจ็บนะครับที่เหลือพร้อมประจำการนะครับตามระบบ 4-3-3 นะครับนำมาโดย 3 กองหน้าอย่างดอเกเลสเนเน่นะครับมูชาเยโอนะครับและออสการ์กลูกนะครับเรทราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านดินาโมเคียฟเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับราคาสูงต่ำเปิดมา 2.5-3 กำแพงที่ 2 เปิดมา 3 ช่วงตัวนะครับ ในตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงเข้าฝักของทั้ง2ทีมนะครับและทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ดินาโมเคียฟนะครับเก็บชัยไปได้ถึง5จาก6นัดที่ผ่านมาทุกรายการนะครับส่วนทางด้านเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับก็ฟาดชัยไปถึง8ใน10จากเกมหลังสุดนะครับถ้าวัดในแง่ของสถิตินะครับทางด้าน UCL เจ้าบ้านดูดีกว่านะครับเมื่อแพ้ในรังแค่หนเดียวในรอบ5แมตช์นะครับในวันนี้นะครับก็ยังมั่นใจว่าให้อยู่เจ้าบ้านดินาโมเคียฟราคาเสมอนะครับดินาโมเคียฟชนะ1-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่3นะครับจะเป็นทางด้านมันโม่เปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปาร์คคู่นี้เตะเวลา 2:00 ตรงนะครับตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกทางด้านมันโม่อยู่อันดับที่1ของตารางนับแข่งมา19นัดชนะไปได้14เสมอ2และแพ้3นะครับมีอยู่44คะแนนนะครับและเล่นในบ้านมา9นัดชนะไปได้8และแพ้1นะครับอัตรา win rate 88% นะครับทางด้านสปาร์ตาปาร์คอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งไป5นัดชนะมา5นัดนะครับทำประตูไปได้12และเสีย4มีอยู่15คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังสุดของมันโม่เอาชนะไปได้2เสมอ2และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านมันโม่เปิดบ้านเจอกับ IFK นอปโคปิ้งนะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและมันโม่ทำเงินไปได้1เสีย3และเจ้า1จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2นะครับสถิติ5นัดหลังสุดของสปาร์ตาปาร์คเอาชนะไปได้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านสปาร์ตาปาร์คไปเยือนบราวมิดยาโบเนกนะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและสปาร์ตาปาร์คทำเงินไปได้1เสีย4จบสกอร์สูงมา1ต่ำ2และเจ้า2นะครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา4นัดหลังสุดเป็นทางด้านมันโม่เอาชนะไปได้2และแพ้2นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านมันโม่นะเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปาร์คก็แพ้มาในสกอร์1-2นะครับและมันโม่ทำเงินไปได้1เสีย1จบสกอร์สูงมา1และต่ำ1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านมันโม่เจ้าบ้านในวันนี้นะครับจะขาดผู้เล่นอย่างสเตฟานโนเวคเคียนะครับนิคาร์ดมอยซันเดอร์นะครับและอันตอนทิเนอร์โฮมนะครับที่ควงแข่งเดียนอยู่เดิมนะครับแต่จะได้ตัวทางด้านเซบาสเตียนนานาซี่นะครับตัวริมเส้นฝั่งซ้ายจะหายเจ็บกลับมาลงสนามนะครับเป็นความหวังของทีมในวันนี้นะครับจะประสานงานกับเอริกบอมไฮนะครับที่ทำไป12ประตูจาก24นัดที่ลงเล่นนะครับและอิชักคีเซนเทลินครับที่ยิงไป16ประตูรวมนะครับตามระบบ 4-2-2 นะครับ และทางด้านทีมเยือนในวันนี้สปาร์ตาปาร์คนะครับยังจะไม่สามารถใช้งานอิมาโนกาเซียนะครับแบ็กซ้ายที่เจ็บนะครับรวมถึงอีก3แนวรับอย่างอาร์เกอร์โซเลนเซนนะครับมาตินชูโรเมลนะครับและฟิลิปพานักกัปตันทีมนะครับก็ยังไม่พร้อมเป็นตัวเลือกในนัดนี้นะครับและนอกนั้นนะครับจะเตรียมส่งชุดเดิมตามระบบ 3-4-3 นะครับ3ประสานกองหน้านะครับน่าจะเป็นทางด้านเออร์มานคาร์ดิกี้นะครับเยนคุตต้านะครับดาวยิงประจำทีมฤดูกาลที่แล้วนะครับและลูคัสฮารัตลินนะครับประสานงานในแดนหน้านะครับ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมันโม่ต่อสปาร์ตาปาร์ค 0-0.5 ราคาที่2เปิดมาเสมอนะครับกำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา 2.5-3 กำแพงที่2เปิดมา 2.5 นะครับ พูดได้เลยนะครับว่าทั้ง2คู่นี้นะครับฟอร์มดีพอกันนะครับโดยทางฝั่งมันโม่นะครับเก็บชัย3นัดติดต่อกันมานะครับส่วนทางด้านสปาร์ตาปาร์คนะครับเข้าวินถึง4ใน5เกมที่ผ่านมานะครับรวมถึงผลงานนอกรัง UCL นะครับที่ชนะไป2ทิปนะครับล่าสุดนะครับและคาดว่าความมั่นใจนะครับก่อนออกมาเยือนสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านมันโม่นะครับยังมีคำถามเรื่องสถิติในบ้านนะครับที่สะกดชัยเจอเพียงแค่2จาก7นัดที่แพ้มานะครับในวันนี้นะครับผมเลยมั่นใจว่าให้อยู่ทีมเยือนสปาร์ตาปาร์คไม่แพ้กลับมาอย่างแน่นอนนะครับลองสปาร์ตาปาร์ค 0.25 นะครับสปาร์ตาปาร์คเสมอ 1-1 ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่ 4 จะเป็นทางด้านมิดทิแลนด์เปิดบ้านเจอกับสโลวานบาติสลาวาคู่นี้เตะเวลา 2:00 ตรงนะครับตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกทางด้านมิดทิแลนด์อยู่อันดับที่3ของตารางนะครับแข่งไป5นัดชนะมา3และเสมอ2นัดทำประตูไปได้9เสีย4มีอยู่11คะแนนนะครับทางด้านสโลวานอยู่อันดับที่1ของตารางแข่งมา3นัดชนะไป3นัดทำประตูไปได้7เสีย2มีอยู่9คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังสุดของมิดทิแลนด์เอาชนะไปได้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านมิดทิแลนด์ไปเยือนลิมบี้นะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและมิดทิแลนด์ทำเงินไปได้ทั้งหมด5นัดจบสกอร์สูงมา1และต่ำ4นะครับสถิติ5นัดหลังสุดของสโลวานเอาชนะไปได้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านสโลวานบาติสลาวาเปิดบ้านเจอกับ FK โคนซิกนะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและสโลวานทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา2และต่ำ3นะครับ สำหรับ Head to Head ของ2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมานะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้มิดเทลแลนด์ครับกุนซือโทมัสเบิร์กนะครับผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับฝ่าด่านชนะเฟเรนวารอสมาด้วยสกอร์รวม3-1นะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับจะขาดทางด้านคริสโตเฟอร์โฮสันนะครับเปาลินโยนะครับมาโลนีนะครับและโชยูซองนะครับที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับและด้านการจัดทัพในวันนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแดนกลางจะวางทางด้านเดนิเอลกัสตินโยนะครับดาริโอโอโซลิโอนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับโดยมี2หัวหอกในแดนหน้านั่นก็คือโอลิเวอร์โซเลนเซนนะครับอาดัมบุสซ่านะครับจับคู่กันล่าตะข่ายในเกมนี้นะครับ และทางฝั่งของทีมเยือนนะครับสโลวานบาติสลาวานะครับสโมสรจากสโลวาเกียนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซือวลาดิเมียร์ไว้นะครับผลงานในรอบที่ผ่านมานะครับพวกเขาเอาชนะอาโปเลียนิโคเชียมาด้วยสกอร์2-0นะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับพวกเขาจะขาดทางด้านแอดเลอร์นะครับกับลูคัสพาวเช็คนะครับที่เดี้ยงหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับและด้านการจัดทัพในวันนี้คาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแดนกลางก็จะวางทางด้านมาโกโทลิสนะครับคอยบัญชาเกมนะครับสนับสนุน3ประสานแดนหน้าอย่างวลาดิเมียร์ไว้นะครับดาวิดสแตนเล็กนะครับและทิกลานบาเชกยานนะครับลงบู๊ในเกมนี้นะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านมิดทิแลนด์ต่อสโลวาน 0.5-1 ราคาที่2เปิดมา1นะครับกำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา 2.5 กำแพงที่2เปิดมา 2.5-3 นะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้มิดทิแลนด์นะครับ พวกเขาเป็นตัวแทนจากเดนมาร์กที่ทำผลงานในบ้านได้ดีในรายการนี้นะครับโดยลงแข่งไป2นัดนะครับชนะมารวด2นัดนะครับบ่งบอกเลยนะครับว่าเกมเหย้าของพวกเขานั้นแข็งแกร่งจริงๆนะครับและแมตช์นี้นะครับเตรียมดวลกับสโลวานบาติสลาวานะครับทีมจากสโลวาเกียนะครับที่ผลงานนอกบ้านในรายการนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะไม่ชนะมา2นัดติดต่อกันแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเลยมั่นใจว่าให้อยู่เจ้าบ้านมิดทิแลนด์ต่อ 0.75 นะครับมิดทิแลนด์ชนะ3-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่ 5 จะเป็นทางด้านวิกตอเรียกิมาไลเปิดบ้านเจอกับเชลินสกี้คู่นี้เตะเวลา 5:45 นาทีนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกนะครับทางด้านวิกตอเรียกิมาไลอยู่อันดับที่ 5 ของตารางนะครับแข่งไป2นัดชนะมา2นัดนะครับทำประตูไปได้2และไม่เสียประตูมีอยู่6คะแนนนะครับทางด้านเชลินสกี้นะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนะครับแข่งไป1นัดชนะมา1นัดทำประตูไปได้4และเสีย1มีอยู่3คะแนนนะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของวิกตอเรียกิมาไลเอาชนะไปได้ทั้งหมด 5 นัดนะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านวิกตอเรียกิมาไลเปิดบ้านเจอกับเอสโตลินนะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0ครับและวิกตอเรียกิมาไลทำเงินไปได้ทั้งหมด 5 นัดนะครับจบสกอร์สูงมา2และต่ำ3นะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของเชลินสกี้เอาชนะไปได้3แพ้2นัดนัดล่าสุดเป็นทางด้านเชลินสกี้เปิดบ้านเจอกับโบเตฟพอบดิฟนะครับก็ชนะมาในสกอร์2-0ครับและเชลินสกี้ทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2นะครับและ head to head ของ2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมานะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านวิกตอเรียกิมาไลนะครับตัวแทนจากลีกโปรตุเกสนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านนะครับชนะเอสโตรินมาในสกอร์1-0ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนั้นหมายความว่ากองกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบถ้วนครับและคาดว่าแมตช์นี้นะครับจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีไคโยเชซ่านะครับเนลสันโอลิเวล่านะครับกับริคาโดมันก้านะครับเป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายนะครับและจะใช้มานูปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางนะครับ และทางด้านทีมเยือนในวันนี้เชลินสกี้นะครับตัวแทนจากลีดบอสเนียนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโบเตสพอบดิฟมาในสกอร์2-0ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากจะเสียทางด้านเนมันยาบิวบิยานะครับหัวหอกวัย33 ปีนะครับซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับและคาดว่านัดนี้นะครับจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยมีมาดินมูลาฮุเซนโนวิชนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายนะครับและจะใช้ฟราโนมิลิน่านะครับมิดฟิลด์วัย32 ปีรับจ็อบกองกลางนะครับรอคอยตัดเกมลุกของคู่แข่งอยู่ด้านหลังนะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลต่อชลินสกี้ 1-1.5 กำแพงสูงต่ำเปิดมา 2.5-3 นะครับงานนี้นะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลนะครับเหนือกว่าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการบู๊ในบ้านครับ และในวันนี้ผมเลยมั่นใจนะครับว่าวิกตอเรียกิมาไลไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะผมฟันธงว่าให้อยู่เจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลต่อ 1.25 นะครับวิกตอเรียกิมาไลชนะ2-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่ 6 จะเป็นทางด้านริเวอร์เพลทเปิดบ้านเจอกับทะเลเลสกอโดบานะครับคู่นี้เตะเวลา 7:30 นนะครับ เรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกนะครับทางด้านริเวอร์เพลทอยู่อันดับที่ 9 ของตารางนับแข่งมา 11 นัดชนะไป 4 เสมอ 4 และแพ้ 3 นะครับมีอยู่ 16 คะแนนครับทางด้านทันเลเลสกอโดบาอยู่อันดับที่ 6 ของตารางนับแข่งมาได้ 11 นัดชนะไป 5 เสมอ 5 และแพ้ 1 มีอยู่ 20 คะแนนนะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของริเวอร์เพลทเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 3 ครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านริเวอร์เพลทไปเยือนกิมนาเซียนะครับก็เสมอมาในสกอร์1-1นะครับและริเวอร์เพลททำเงินไปได้ 1 เสีย 4 จบสกอร์ต่ำมาทั้งหมด 5 เกมนะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของทันเลเลสกอโดบาเอาชนะไปได้ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านทันเลเลสเปิดบ้านเจอกับอินดิเพนเดนเด้นะครับก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและทันเลเลสนะครับทำเงินไปได้ 1 เสีย 4 จบสกอร์สูงมา 1 ต่ำ 3 และเจ้า 1 นะครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านริเวอร์เพลทเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 นัดนัดล่าสุดเป็นทางด้านริเวอร์เพลทไปเยือนทันเลเลสนะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0นะครับและริเวอร์เพลททำเงินไปได้ 2 เสีย 3 จบสกอร์สูงมา 2 และต่ำ 3 นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านริเวอร์เพลทเจ้าบ้านในวันนี้ตัวแทนจากลีกอาร์เจนตินานะครับเพิ่งจะบุกเจ้ากับกิมนันเซียมาในสกอร์1-1ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อทางด้านฟากุนโดโกลิดิโอนะครับมิเกลบราค่านะครับอากุสตินซานดันนานะครับและพิมตี้มาติเนสนะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีนะครับและคาดว่าแมตช์นี้นะครับจะวางหมากในระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีฟรังโกมาสตานตูโอโนนะครับอดัมบาไลโลนะครับกับคลาวดิโออิเชเบลี่นะครับเป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์นะครับและทางด้านทีมเยือนทันเยเลสนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ก่อนลงเตะนะครับจะไม่สามารถใช้งานลูคัสซัวเรสนะครับปราการหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนนะครับเช่นเดียวกับลูเบนบอตต้านะครับอาเลนฮันโดมาติเนสนะครับและมาร์กอสปอติโยนะครับ3แข้งเดียนที่ลงช่วยทีมไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับและคาดว่านัดนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีเฟรดิโกกอเรตตินะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าตะข่ายตามสูตรนะครับ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านริเวอร์เพลทต่อทันเลเลส1ช่วงตัวราคาที่ 2 เปิดมา 0.5-1 กำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา2-2.5 กำแพงที่ 2 เปิดมา2นะครับทางด้านทีมเยือนทันเยเลสนะครับได้โอกาสกลับมาแก้ตัวนะครับหลังจากเลกแรกนะครับแพ้มาในสกอร์0-1นะครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของทีมนะครับที่ค่อนข้างเป็นรองนะครับก็ยังไม่แน่ว่าพวกเขาจะพลิกชะตากลับมาได้หรือไม่นะครับและทางด้านเจ้าถิ่นริเวอร์เพลทนะครับที่ตัวปิดสกอร์คมๆหายไปพร้อมกัน2คนครับถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายหนักพอสมควรนะครับและคงจะฝากความหวังไว้ให้ผลิตสกอร์เก็บชัยแบบชนิดขาดลอยคงยากมากนะครับวันนี้ผมเลยมั่นใจว่าให้อยู่ทีมเยือนรองทันเลเลส1ลูกนะครับทันเลเลสเสมอ 1-1 ได้อย่างแน่นอนครับหวานเจี๊ยบ และคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านพัดไมรัสเปิดบ้านเจอกับโบตาโฟโกคู่นี้เตะเวลา 7:30 นนะครับเรามาดูตารางคะแนนของ2ทีมนี้ในลีกนะครับทางด้านพันไมรัสอยู่อันดับที่3ของตารางนะครับแข่งมา23นัดชนะไป12เสมอ5และแพ้6นับมีอยู่41คะแนนครับเล่นในบ้านมา12นัดชนะไปได้8เสมอ1และแพ้3อัตรา win rate 66% นะครับทางด้านโบตาโฟโกอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งมา23นัดชนะไป14เสมอ4และแพ้5นะครับมีอยู่46คะแนนนะครับเล่นนอกบ้านมา12นัดนะครับชนะไปได้6เสมอ3และแพ้3นะครับอัตรา win rate 50% นะครับสถิติ5นัดหลังสุดของพันไมรัสเอาชนะไปได้2เสมอ2และแพ้1นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านพันไมรัสเปิดบ้านเจอกับเซาเปาโลก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและพันไมรัสทำเงินไปได้3เสีย1และเจ้า1จบสกอร์สูงมา2ต่ำ2และเจ้า1นะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของโบตาโฟโกเอาชนะไปได้3แพ้2นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านโบตาโฟโกเปิดบ้านเจอกับฟลาเมงโกนะครับก็ชนะมาในสกอร์4-1นะครับและโบตาโฟโกทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา4และต่ำ1นะครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา5นัดหลังสุดเป็นทางด้านพันไมรัสเอาชนะไปได้2และแพ้3นะครับนัดล่าสุดเป็นทางด้านพันไมรัสนะครับไปเยือนโบตาโฟโกก็แพ้มาในสกอร์2-1นะครับและพันไมรัสทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้พันไมรัสนะครับตัวแทนจากลีกบราซิลนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะเซาเปาโลมาในสกอร์2-1นะครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไม่มีชื่อทางด้านดูดูนะครับเมลเก้นะครับบูโน่โรดิเกสนะครับมัวกินนะครับปิกอเลสนะครับเหล่าบรรดาแข้งเลี่ยงที่หมดสิทธิ์ลงสนามกันยกเข่งนะครับคาดว่าแมตช์นี้นะครับจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยมีโฮเซ่โลเปสนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและจะใช้ทางด้านมาริซิโอมากันเยสนะครับกับโรนนี่นะครับเป็น2กลางลุกคอย support นะครับ และทางด้านทีมเยือนโบตาโฟโกนะครับตัวแทนจากลีกบราซิลเหมือนกันนะครับเพิ่งจะเปิดลังเอาชนะฟลาเมงโกมาในสกอร์4-1ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไล่เงาทางด้านเจฟฟินโยนะครับลาฟาเอลดาซินวานะครับเอดูอาโดนะครับปาโบนะครับจูเนียร์ซานโตสนะครับและมาเทอุสนาซิเมนโตนะครับ6แข้งเลี่ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีนะครับและคาดว่านัดนี้นะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีอีกอร์เฮซุสนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายนะครับและจะใช้ชั้นด้านเจฟฟสันซาบิลิโลนะครับรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านพัดไมรัสต่อโบตาโฟโก 0.5 ราคาที่ 2 เปิดมา 0.5-1 นะครับกำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา 2-2.5 นะครับกำแพงที่ 2 เปิดมา 2 ช่วงตัวนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้พัดไมรัสนะครับในเลกแรกแพ้มาในสกอร์2-1นะครับแต่กลับมาเล่นบทเจ้าถิ่นในเลก2นะครับบอกเลยว่าทุกอย่างจะพลิกกลับมาเป็นหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแน่นอนนะครับเพราะพวกเขาค่อนข้างมีเกมเย่าที่ดุดันนะครับและไว้ใจได้อย่างแน่นอนนะครับด้วยการกำชัยมา9จาก10นัดหนสุดท้ายนะแพ้ได้แค่1นะครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำนะครับรวมทั้งสิ้น19ประตูเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นงานน่าจะตกไปอยู่ทางด้านโบตาโฟโกนะครับที่ตุนสกอร์ได้เพียงแค่1ลูกนะครับในนัดนี้สนุกอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้ผมฟันธงว่าให้อยู่เจ้าบ้านพัดไมรัส 0.5 นะครับพัดไมรัสชนะ2-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ แล้วก็จบไปกับผลงาน 7 คู่ที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับตัววีในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นทางด้านยังบอยเปิดบ้านเจอกับกาลาตาซารายนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00 ตรงนะครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆนะครับอยากได้แนวทางนะครับหรือว่าทัศนะดีๆสำหรับคู่ VIP นะครับหรือว่าคู่อื่นที่สิงห์สนามไม่ได้พูดถึงนะครับสามารถกดเข้าไปบ้านเขียวนะครับหรือว่าใต้คลิปนี้มีแน่นอนนะครับและคู่ที่ 2 จะเป็นทางด้านดินาโมเคียฟเปิดบ้านเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00นะครับผมให้ไปอยู่เจ้าบ้านดินาโมเคียฟราคาเสมอนะครับดินาโมเคียฟชนะ1-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ คู่ที่3นะจะเป็นทางด้านมันโมเปิดบ้านเจอกับสปาร์ตาปาร์คนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00นะครับผมให้ไปลองสปาร์ตาปาร์คนะครับ 0.25 นะครับสปาร์ตาปาร์คเสมอ 1-1 ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ คู่ที่4นะครับจะเป็นทางด้านมิทิแลนด์เปิดบ้านเจอกับสโลวานบาติสลาวานะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00นะครับผมให้ไปอยู่เจ้าบ้านต่อมิทิแลนด์ 0.75 นะครับมิทิแลนด์ชนะ3-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบและคู่ที่ 5 จะเป็นทางด้านวิกตอเรียกิมาไลเปิดบ้านเจอกับชลินสกี้คู่นี้เตะเวลา 5:45 นาทีนะครับผมให้ไปต่อเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไล 1.25 นะครับวิกตอเรียกิมาไลชนะ2-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่ 6 จะเป็นทางด้านริเวอร์เพจเปิดบ้านเจอกับทันเลเลสนะครับคู่นี้เตะเวลา 7:30 นะครับผมให้ไปลองทีมเยือนนะครับทันเลเลส1ช่วงตัวนะครับทันเลเลสเสมอ 1-1 ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่ 7 จะเป็นทางด้านพัดไมรัสเปิดบ้านเจอกับโบตาโฟโก้คู่นี้เตะเวลา 7:30 เหมือนกันนะครับผมให้ไปต่อพัดไมรัส 0.5 นะครับพัดไมรัสชนะ2-1ได้อย่างแน่นอนครับหวานเจี๊ยบและผมก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับถ้าพี่ๆชอบตัวไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ VIP พี่ก็ตามเข้ามาอยู่ในกลุ่ม VIP ของเราได้นะครับหรือว่าตัวเน้นตัวไหนพี่เข้าไปตามเข้าไปใส่เข้าไปจัดกันได้เลยนะครับและถ้าพี่ๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ